คน วันสี่ห้าลูกเนาะ ก็โอเคอยู่นะ ได้มีผักกินกับน้ำพริกนะจ๊ะวันสี่ห้าลูกหลายๆอย่างรวมกันเนาะถั่วพูบ้าง บวบบ้าง ถั่วฝักยาวบ้าง มะระบ้างก็โอเคอยู่นะ นะคะ ขอบคุณนะคะที่มาทักทายกัน นี่ อ่าดูนี่โอ้โหอันนี้ อันนี้เขามากระจุกกันอยู่ตรงนี้นะคะดอกเขา นี่ดอกเขากระจุกเต็มเลย นะ อ้าวนี่ได้อีกลูกหนึ่งแล้วนี่ นี่ คือต้องต้องแหวกดูนะมะระขี้นกอ่ะ ลูกเขาจะสีเดียวกับใบเลยมองไม่ค่อยเห็นนะคะทุกคน นี่ได้อีกลูกนะนี่ลูกนี้ลูกนี้ โอ้ได้เยอะนะนี่ เมื่อเช้าแหม่ไม่ได้แหวกดูเนาะไม่ได้ แค่มองผ่านๆแล้วก็ มองผ่านๆเองอะนะครับผม คือต้นเขาเขียวๆเนาะ เลยไม่ค่อยเห็นนะคะโอเคได้เพิ่มอีกสามลูก แกงได้แล้วนะเนี่ยได้ถ้วยหนึ่งเลยนะ เมื่อเช้าก็ได้หลายลูกอยู่สี่ห้าลูกนะ ก็แกงได้ถ้วยหนึ่งแหละแล้วถ้าทำน้ำพริกก็โอเคอยู่ ขอบคุณนะคะสามสิบเก้ากำลังใจ คุณอุภายแก้วสารพันนึกมาให้ความรักมานะคะขอบคุณค่ะ คุณธนงดงตาลคุณธนงดงลิ้นจี่คุณธนง ดง บาดาลคุณธนงดงมะขามขอบคุณครับ ที่มากำลังใจครับผม อ่า นี่ อันนี้ถั่วถั่ว ถั่ว แม่มาลงเม็ดไว้ ถั่ว มาลงเม็ดเพิ่มนะนี่แถวนี้แถวยาวเลยเริ่มออกละ เริ่มแตก เนี่ยแตกแตกละนี่ถั่ว นี่ค่ะ ถั่วฝักยาวลายนะนี่เริ่มแตกแล้วค่ะนี่ นี่ค่ะนี่ถั่วฝักยาวลายเริ่มแตกแล้วค่ะ นี่ นี่ นะคะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินแบบเอ่อ ได้กินทุกวันนะคะถั่วถั่วต้องเก็บทุกวันนะคะทุกคน ถ้าเขามีฝักเราก็ต้องเก็บทุกวันนะคะ นะถั่วฝักยาวนะ ถ้าเขาได้เป็นลูกแล้วอ่ะต้องเก็บทุกวันนะไม่งั้นก็ถั่วเขาจะ เขาเออเขาจะแก่เนาะ แก่แล้วก็ คือก็ต้องเอาเก็บไว้ทำเม็ดพันธุ์เนาะ นะคะ นี่ค่ะ ถั่วพู ถั่วพูเมื่อเช้าก็เก็บไปแล้วนะ เรา อยากกินอะไรเราก็มาเด็ดเอาเลยเงี้ยประมาณนี้นะคะ ทุกคนเนาะ เด็ดฝักนี้แล้วกันฝักนี้น่าจะได้แล้ว เขาจะได้ ได้ฝักใหม่นะคะ ทุกคน ร่วงไปไหนแล้วล่ะ มาละขี้นก ไปดูดิ แหวกแหวกดูหน่อยเนาะ จ้า ขอบคุณนะคะ สี่สิบสองกำลังใจนะคะขอบคุณทุกท่านมากมายเลย เสียงน้อยสวัสดีครับ ขอบคุณครับที่ให้กำลังใจนะครับเสียงน้อยครับผม เดี๋ยววันนี้แหม่มก็ต้องเก็บผักชี ใบเลื่อยผักชีใบเลื่อยไปให้เขาด้วย นี่ แล้วก็เก็บพริกด้วย แล้วก็ เก็บพริกด้วยแล้วก็เก็บผักชีด้วยเนี่ยเมื่อวานเมื่อวานที่น้ำท่วมอ่าน้ำขังเนาะ เราก็ต้อง เราก็ต้องเก็บแล้วเราก็ไปแช่น้ำอ่ะเพื่อล้างใบเขาเนาะ ล้างใบให้สะอาดเนาะเนี่ยใบยาวมากเลย ถือว่าใบงามมากเลยนะคะใบอย่างยาวเลยนะคะผักชีใบเลื่อยค่ะทุกคน นะคะ เนาะ เนาะพริกขี้หนูพริกขี้หนูเดี๋ยวค่อยเก็บแล้วกันเพราะว่ายังไม่สุกนะ ร้อยก็สุกสักหน่อยแล้วค่อยเก็บนะจ๊ะพริกขี้หนูนะคะ วันนี้ก็จะเก็บพริกส้มนะคะแล้วก็ผักชีไปเรื่อยไปส่งค่ะเนาะ นะก็พอได้อยู่นะคะ ขอบคุณนะคะสี่สิบสองกำลังใจนะคะ เจอมาทักทายกันนะคะ